โอเคครับ วิธีการตั้งค่านะครับให้วงกลมนะฮะของ เอ่อ error ศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มันจะเลยจากขอบวงกลมมาอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นปกตินะฮะ ซึ่งถ้าเราต้องการให้เป็นวงกลมที่สมบูรณ์นะครับ ก็ต้องเข้ามาที่ พี ซี config นะครับ มาเลือกที่ joystick นะครับ เสร็จปุ๊บ เราเลือกลงมาข้างล่างนะครับ อ่ะ เลือกลงมาข้างล่างนะครับ จะอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับผม เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็กดเลือกสองฝั่งนี้ครับ ถ้าอยากให้เป็นวงกลมครับ เลือกฝั่งตัวสีนะครับ อ่ะ ผมจะเทียบให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เซฟเรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาที่ test นะ เนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ก็ทั้ง Apex สี่ และ Apex ห้า นะครับ Vader สี่ Direwolf สาม แล้วก็ Dunfrog ครับ ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ มาที่จอยสติ๊กนะครับ แต่ Dunfrog พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือจะสามารถใช้ผ่านในตัวจอยได้เลยครับ อ่ะ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ